ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หลายๆท่านชอบกังวลและคิดไปไกลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือสิ่งที่ยังไม่เกิด ซึ่งความคิดนั้นเองที่บั่นทอนกำลังใจส่วนหนึ่งของความสุขที่ควรจะเกิดควรจะมีให้ลดน้อยลงไป ซึ่งแทนที่เราจะทำชีวิตให้ดีกว่านั้นได้ แต่เพราะความคิดความกังวลทำให้สิ่งที่น่าจะง่าย กลายเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ซึ่งถ้าความคิดบางอย่างยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้ายิ่งทำให้กังวลใจยิ่งไม่มีความสุขยิ่งหวาดกลัวกับวันข้างหน้าเราก็อย่าได้ไปคิดถึงมันแค่เราทำวันนี้ให้มีความสุขทำวันนี้ให้ดีที่สุด กับเวลานี้ที่มีโอกาสเพราะบางครั้งสิ่งที่เราเป็นกังวลนั้นอาจจะมาไม่ถึงก็ได้ซึ่งหลายๆคน ตอนนี้อาจจะรู้สึกท้อแท้เสียใจหรือผิดหวังในเรื่องของงานเรื่องความรักเรื่องเงินทอง หรือเรื่องชีวิตอาจจะมีน้อยใจในโชคชะตาชีวิตของตัวเอง คลิปนี้ผมมีข้อคิดดีๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจมาให้รับชม เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของหลายๆคน ซึ่งบางครั้งถ้าเราเลือกที่จะมองไปข้างหน้าแทนที่จะยึดติดอยู่กับอดีตความสุขที่เราถามหา ก็คงอยู่ไม่ไกลเรามาดูกันครับว่าข้อคิดสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองที่อาจจะทำให้เรารู้สึกดี และมีกำลังใจมากขึ้นในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ข้อคิดดีๆที่ให้กำลังใจเรานั้นจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรามันยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง กระจกมันไม่เคยดูถูกใครมีแต่คนที่ไม่มั่นใจเท่านั้นที่ดูถูกตัวเอง คนฉลาดนั้นไม่ใช่ผู้ที่ชนะการโต้แย้งแต่คนที่ฉลาดคือผู้ที่ออกห่างจากการโต้แย้งตั้งแต่เริ่มต้น คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่าคือคนที่ได้ลงมือทำในสิ่งที่เขาอยากทำไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำอย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจแต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายถึงมันจะดูเยอะมากมายแต่เม็ดทรายนั้นมันก็เล็กนิดเดียว ใครดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไปแต่เราจงท่องให้ขึ้นใจว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาไร้ค่าแม้แต่คนที่โง่ที่สุดยังฉลาดในบางเรื่องและคนที่ฉลาดที่สุดก็ยังโง่ในหลายๆเรื่อง ไม่มีอะไรที่เสียเวลาไปมากกว่าการคิดที่จะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่เคยมีอะไรช้าเกินไปที่คิดจะทำในสิ่งที่ตนเองฝัน ความสำเร็จที่ผ่านความล้มเหลวมาแล้วย่อมหอมหวานมากกว่าเดิม ถ้าเราไม่ลองก้าวเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางข้างหน้านั้นเป็นอย่างไร ปัญหาทุกอย่างนั้นล้วนอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้นจงยินดีกับสิ่งที่ได้มาและยอมรับกับสิ่งที่เสียไป จงคิดไว้เสมอว่ามีแต่วันนี้ที่มีค่าไม่มีวันหน้าและวันหลัง คนเรานั้นไม่ต้องเก่งไปทุกอย่างแต่จงสนุกกับงานทุกชิ้นที่เราได้ทำ หัวใจของการเดินทางนั้นไม่ได้อยู่ที่จุดหมายหากอยู่ที่ประสบการณ์สองข้างทางมากกว่า อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่และอย่าได้แคร์สายตาใครตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง ชีวิตของเรานั้นอาจไม่ยาวนานมากนักจงอย่าไปกังวลกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง มองวันนี้ทำวันนี้ให้มีความสุขกับทุกวินาทีที่เรายังหายใจอยู่จะดีกว่าเพราะเวลานั้นมีพอเสมอสำหรับความสุขส่วนความทุกข์นั้นเป็นพลังขับเคลื่อนให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นไม่มีใครไม่มีความทุกข์เพราะนั่นคือการเป็นชีวิตความทุกข์จะสอนให้เราเข้มแข็งในแง่มุมต่างๆเพราะถ้าความทุกข์ไม่เข้ามาหาเราเราก็จะไม่รู้ความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร